ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
อันนี้คือ
น้องแนน
อันนี้คือ
น้องนา
<laughs> วันนี้เห็นเราหน้าเราสองคนแล้ว หน้าเหมือนกันไหม
วันนี้ป่วยอ่ะ
เออนางนางหน้าเหลืองมากโอเควันนี้นะคะ
เหลือง ดิฉันเหลือง
เราจะมาเสนอตอน รีวิว Galvanic Spa
ตะดา
นั่นเองนะคะ เป็นที่รอคอยของสาวๆ หลาย ๆ ท่านที่บอกว่า อุ้ยดิฉันลดพุงลดต้นขาแล้วแต่หน้าดิฉันยังมีปัญหาอยู่
นี่เลย อ่ะอ่ะ
เรามาแกะกล่องกันดูดีกว่า อันนี้เดี๋ยวพี่แนนจะเป็นคนแนะนำนะคะ
มาดูดีกว่า
วิธีการว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ
คือเรามาดูอย่างแรกดีกว่าจะเห็นว่ามีหัวหลายหัวมากๆเลย เครื่อง basic พื้นฐานของมันคือนี่เลยค่ะ แกะออกมาทึ่งจะเห็นว่ามีปุ่มทั้งหมดหนึ่งปุ่ม ข้างหลังเป็นแผ่นโครเมียมนะคะ ใช้ในการทำให้กระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปในตัวเครื่องนะคะ นี่มีปุ่มหนึ่งปุ่มแต่มีถึงห้าเลข
ห้าฟังก์ชัน
มีห้าฟังก์ชัน มีไว้ทำไมเดี๋ยวเรามาดูกัน
โอเค
น้องนาดูซิอันแรกคืออะไร
โอเค อันแรกคืออะไร
เหมือนเล่นเลโก้ประกอบร่างนะคะ อย่างแรกนะคะไม่เอา อันนี้เป็นแบบพิเศษ
<laughs>
อันแรกเป็น basic พื้นฐานก่อน นี่
โอเค
คืออะไรเอ่ย
หัวที่สำคัญมากๆนะคะ เป็นหัวที่ใช้กับหน้าหนังหน้าของเรานั่นเอง
วิธีการใส่ก็คือคลิป ให้มีเสียงคลิปลงไปแค่นี้ เสร็จปุ๊บกดหนึ่งปุ่มเลขหนึ่ง ใช้ในการ
ช่วยอะไรบ้างเครื่องตัวนี้
นี่มันใช้กับสิ่งนี้น้องนา
อืม
อันนี้มีอะไรบ้างคะ เรามาแกะกล่องดูดีกว่าข้างในเนี่ยมันจะมีเจลสองอัน
ว้า ว
ถ้าเกิดว่า อุ๊ย อันนี้หมด อันนี้คือใช้เองส่วนตัวนะคะ อันแรกก็คือนี่เลยเจลดีท็อกซ์นะคะ ตัดหัวเสร็จปุ๊บ เทที่หน้าอย่างนี้นะคะบีบให้ทั่วจะใช้ครึ่งหลอดหรือหนึ่งหลอดก็ได้นะคะ
อือฮึ
เสร็จปุ๊บ กดเครื่องด้วยเลขหนึ่งใช้ในการดีท็อกซ์หน้าค่ะ ใช้เพื่ออะไรน้องนาเวลาทำดีท็อกซ์หน้าจะเห็นว่าอะไร
เครื่องตัวนี้วิธีการของมันนะชอบมากๆ
เวลานวดอย่างนี้อย่างนี้
เมื่อก่อนสำหรับคนที่มีปัญหารูขุมขนกว้าง
นี่ นวดอย่างนี้
คนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิวเซียนหรือว่าแบบว่า
เนี่ยสิวเซียนใต้ตา
เออถุงใต้ตา คือตัวเนี้ย
เล็ก
มันดีมากๆว่าเขาจะเข้าไปช่วยดีท็อกซ์เอาสิ่งสกปรกออกจากหนังหน้าของเรา
หนังหน้า
แบบออกลึกมากๆค่ะ ช่วยล้าง
สับแรง
สิ่งสกปรกออกจาก ผิวหน้าให้ทำให้หน้าสะอาดพร้อมที่จะรับสารอาหารต่อไปนั่นเอง
ใช่ จะเห็นว่ามันจะมีสองคู่นะคะ อันแรกคือตัวล้างสิ่งสกปรกทำให้รูขุมขนสะอาดนะคะ
จ้ะ
และที่สำคัญก็คือต้องใส่วิตามินเข้าไป
อ่าตัวนี้ก็เลิศ
เราจะไม่ใช่แค่ยัดอาหาร เพราะว่าถ้าเราไม่ดีท็อกการใส่สารอาหารจะเป็นไปไม่ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวนี้สารอาหารคือวิตามิน
อืม
สามสิบสอง ชนิด เขาเรียกว่า um, treatment gel แต่ตัวนี้คือตัว pre treatment gel ค่ะ ตัวนี้ใช้เหมือนกันแบบเมื่อกี้ พอใช้อันนี้เสร็จปุ๊บ ทำหน้าหนึ่งครั้ง ล้างหน้าออก กดเลขสองค่ะน้องนาค่ะ
มีคนถามว่า
กดเลขสองค่ะ ใส่สิ่งนี้
โอเค
แล้วก็นวดเหมือนเดิม จบ
ง่ายมากเลยเนาะ
สิ่งที่เห็นคืออะไรบ้าง
แล้วพี่แอนจะสอนเทคนิคไหมว่าเวลาทำหน้าเรียวทำยังไง มีสาวๆหลายท่านบอกว่าอยากทำหน้าเรียวหน้าย้อย
มีมีมี วิธีการนะคะ คือขั้นตอนแรกอะไม่เท่าไหร่ ขั้นตอนที่สองเนี่ย
อ่ะ
เวลาทำเทเจลตรงนี้เยอะนิดนึง หลังจากนั้นเรากดเลขสองใช่ไหม
อืม
นวดอย่างนี้ค่ะน้องอะสั่นให้ไขมันที่มันอยู่ตรงแก้มอะมันเอ่อที่มันจับตัวมันแตกไปเล็กๆ เหมือนทำเมโซ
เมื่อก่อนเราก็หน้าแบบ
อูอู
ย้อย
หน้ากลมมาก เพื่อนบอกว่าใช้วงเวียนเจาะปุ๊บหมุนได้รอบ
<laughs> คือเป็นจาน
เพื่อนเลวมาก มันคือใครอย่าให้จำชื่อได้
<laughs> อีเต๋อหรือเปล่า
โอเค
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่กดนะโอเค เวลาทำเสร็จปุ๊บทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บลากขึ้นไปอย่างนี้น้องอ่ะยี่สิบทีเลยเป็นเทคนิคของเรา
อ่า โอ้ยหน้าเรียวกันเลยจุดนี้
ใช่แล้วเวลาทำใต้ตา มันมีเทคนิค มันมีเทคนิค
เออใต้ตานี่สำคัญมากเพราะว่า
เราใช้หัวนี้ค่ะคุณน้องใช้หัวนี้ค่ะคุณน้อง
อดนอนบ่อย
วิธีทำก็คือกดปึ้ง ก็จะไอ้นี่ออกไปใช่ปะ
อ่ะฮะ
ใส่หัว Ironing Wrinkle ตัวนี้แบรดพิตชอบมากๆเลย
<laughs>
ไปอ้างอิงเขานะ แต่เขาใช้จริงๆนะคะ ดูหนังสือ Vogue ได้ กดเลขสามใช้กับ line corrector เอา
อ่า
line corrector เนี่ย
อ่า
ไม่ได้เอามานะวันนี้ ทาตรงนี้เราก็กางแบบนี้
อืมอืม
ทาแบบนี้เป็นเหมือนรีดผ้ากางออกแล้วก็ถูแบบนี้ค่ะ
อ๋อเหมือนผ้ายับเนาะแล้วเราก็รีดง่าย
ใช่ใช่เวลามีเส้นอ่ะเรียกหมดเลย เส้นหายหมดเลย ตรงนี้เหมือนกัน หยด line corrector ตรงนี้ค่ะแล้วก็ถูอย่างนี้
ๆอืมอืมอืม เฮ้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จปุ๊บตบเข้าไปไม่ต้องล้างออก
ย คือครั้งแรกคือเส้นฟูเลยปะ
ใช่ คือเขาเรียกว่าเป็นเปปไทด์สายพันยาเติมเต็มพวกร่องริ้วรอย
คือรอยหายเลยใช่ปะตีน
อันนี้เจ๋งมาก เอาออกก็แค่นี้ปึ้ง เสร็จปุ๊บ
ชอบอ่ะอันนี้ชอบ
นวัตกรรมต่อไปคือสิ่งนี้ก่อนที่มันจะมี Body Trio ค่ะคุณน้องคะ มันมีอันนี้ก่อนเพื่ออะไรคะ
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเลิศมากๆเมื่อก่อนตอนน้ำท่วม <laughs> สมัยน้ำท่วมว่างงานไม่ทำอะไร
เนี่ย
นั่งไถต้นขากันค่ะกับเครื่องนี้
ใช่ใช่ตอนนั้นยังไม่มี Body Trio แต่ว่าใช้ Body Taping Gel เหมือนกันนะคะ ทาแบบนี้กดเลขสี่นวดอย่างนี้
อ่า
เมื่อพอสมควรกว่าจะเห็นผลใช้เวลาเหมือนกันถามว่าเห็นผลไหมเห็น
อืม
แต่ใช้เวลานานกว่า Body Trio ประมาณ ห้าถึงสิบ เท่าทีเดียว
ถูกงั้นเราควรจะมีทั้งสองเครื่องเนาะ
แม่แม่เร่งแล้วแม่รอกินข้าว
โอเคโอเคโอเคงั้นรีบ
อันตัวสุดท้ายทุกคนคิดว่ามันมหัศจรรย์มาก มันเป็น multifunction ใช้ได้หลายแบบ อันสุดท้ายเจ๋งสุด แต่ไม่เคยใช้เพราะว่าผมหนามากอยู่แล้ว ใช้เพื่ออะไรคะ
ตัวนี้จะช่วยในการปลูกเส้นผมนะคะช่วยทำให้เส้นผมแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้ผมเนี่ยดกดำมากขึ้นด้วย
กดเลข กดเลขห้า ใช่เวลาใช้เนี่ยเขาให้ใช้กับตัว Hair Fitness นะคะมันจะเป็นเซรั่มหยดที่หยดที่หนังศีรษะเสร็จปุ๊บนวดอย่างเงี้ยค่ะ
อีเซรั่ม
เห็นคุณแม่ใช้อยู่ แต่ก่อนเขาก็แบบผมร่วงนะ
เออผม
เดี๋ยวนี้มันช่วยใน คือเดี๋ยวนี้คุณแม่ผมร่วงน้อยมาก สังเกตจากท่อระบายน้ำไม่ค่อยมีผมจุกเหลว
อืม ท่อไม่ตันแล้วจุดนี้
ก็ไม่ตันแล้ว คือใช้ปลูกผมลดการหลุดหลุดร่วงของเส้นผมและช่วยในเรื่องทำให้รากผมแข็งแรง
อืม
จบค่ะเนี่ยแค่นี้เอง
จบ
เครื่องตัวเดียว ห้าฟังก์ชัน คุ้มเวอร์
สวยตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ
หมดแล้วนะ
จะบอกว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากและเป็นเครื่องที่แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตเราสองคนสุดๆ อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้กันนะคะ
มาก
แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเราหลังไมค์มาได้ที่
ฮะอ๋อไลน์ไลน์ไลน์ของแนนนะคะ
<laughs> เออ
ชื่อว่า แนนฟูยู N A N F U Y U นะคะ แอดมาตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้ายังไม่หลับ
ยี่สิบสี่นะ ไม่เป็นไรนางนอนดึก ไม่ต้องถามนานนะนาตอบไม่ได้ไลน์ไม่เล่นไม่ใช่
อารมณ์เสีย
โอเค วันนี้เราสองคนลากันไปก่อนไปกินข้าวแล้วหิวมากบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวครั้งหน้ามารีวิวให้ดูเนาะบ๊ายบาย